สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาเปิดคลิปที่สนามบินนะนี่ครับตอนนี้ครับเราจะเดินทางไปที่หาดใหญ่นะครับตอนนี้ทีมงานก็ที่จะไปทัวร์ก็มานั่งรอกันแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ว่าความรู้สึกเป็นไงที่จะไปทัวร์หาดใหญ่ครั้งนี้เราคิดว่าคนจะมาเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวถามพี่บอยก่อนเลยพี่บอยคิดว่าคนที่หาดใหญ่จะเยอะไหม
ครั้งที่แล้วที่เราไปอ่ะ
อ่า
มันเยอะมากพี่ว่าครั้งนี้เยอะที่สุดเพราะว่าภาคใต้เนี่ยแบบ
อ่า ตาย สุดอยู่แล้ว
สุด
แต่ยังไม่แน่หรอกมันก็
สวยน่ารักคมเข้ม
เออ อันนี้อันนี้ไม่พูดถึงเรื่องทัวร์แล้ว
ดุดัน เอาเหรอ
แต่ก็แต่ความรู้สึกที่หาดใหญ่ถือว่า
เสียว
เดี๋ยว ถามพี่ต๊อบต่อเดี๋ยวเอ้ยอย่าเพิ่งนะไอ้กระหม่อมนี้เอาทำมาด้วยก่อนไอ้กระหม่อมเลยเอ้ยเข้าได้นะพี่เอ้ยของพี่หนุ่มหนุ่มกัญชัยอ่ะ
อะไรหนุ่มกรรชัย
ไอ้ไลโออ่ะไลโออ่ะไลโอนะผมบางนะคุณกระหม่อมบางนะ
เออเออเข้าได้ นิดนึงนิดนึง
นิดหนึ่งนะ
นิดนึงใส่วิกดีกว่า
เราใส่วิดีโอเจอเนื้อคู่ไหม
ฮะเดี๋ยวมึงถามคนเยอะดีๆเห็นที่สุราษฎร์ไหมสุราษฎร์คนเยอะมาก
เจอเนื้อ เยอะจัดเยอะสามพัน
เออแล้วขนลุกเลยเราเดินเข้าไป
เต็มหอเต็มหอใครคิดว่าไม่เต็มแต่ผมคิดว่าหาดใหญ่น่าจะทัวร์
ใช่ เยอะที่สุดเลย
อ่าเยอะที่สุดคิดว่าเยอะสุดไหม
โดย เยอะที่สุดเลยโดยเฉพาะเด็กไอ้นาย
ไม่ เนื้อคู่มีเนื้อคู่ป่ะหาดใหญ่มีเนื้อคู่ป่ะ
ฮะ ไม่มีเออ
ไม่มีใช่ไหมไม่มีโอเค
มีแต่ เอฟ ซี
มีแต่ เอฟ ซี นะบ้า
พอยอ
พอพอยอไปแล้วไปแล้วจ้องเด็กดูเยอะมาพูดอะไรงี้ไม่ดีไอเพียวเล่นเกมอยู่ไอเพียวกูสัมภาษณ์ไปด้วยมึงคิดว่าคนที่หาดใหญ่จะเยอะไหมคิดว่าเยอะไหม
เออ เยอะ เพราะว่าคนหาดใหญ่มันเป็นหาดใหญ่
เออโอ้โหอะไรจริงจังจริงจังอันนี้เยอะเยอะอยู่นะ
คนหาดใหญ่มาเยอะ
เยอะเยอะเยอะคิดว่าเยอะ
ที่เรามาเยอะเพราะว่าเขาเขาที่แล้วไงเขาที่แล้วเยอะมาก
อ่า กูไม่ได้ไปเขาแล้วกูไม่ได้ไป
อ่ะกูไปไงกูบอกได้เออเขาที่แล้วคนเยอะมาก
เออ
รอบนี้ก็ขอให้คนมาเยอะนะครับผมเรามีกิจกรรมสนุกสนุกให้ดูอ่าเย็นนี้เจอกัน
อ่า เย็นนี้เย็นนี้เย็นนี้เจอกัน นี่ครับไปบอลเดินไปเช็คอินสนามบินครับคิดว่าคนหาดใหญ่เยอะไหม
คนหาดใหญ่เหรอ
ที่หาดใหญ่เออที่ว่าหาดใหญ่เยอะเออ
จะแบบมาดูเหรอ อุ้ยผมว่าน่าจะเยอะสุดอะ
เยอะสุดเลย
ผมว่าน่าจะสามพันได้อะผมว่านะ
ไอ้ครั้งแล้วเราก็สามพันนะ
เดี๋ยวผมว่าครั้งนี้มีสามพันกว่า
สามพันกว่านะเป็นไงหาดใหญ่ดีไหม
อุ้ยหาดหาดใหญ่แฟนคลับเยอะ
พี่บอยยิ้มอ่ะพูดถึงหาดใหญ่พี่บอยยิ้มตลอดเลย
ช่วงนี้ก็มีอะไรเปล่า
เออมีอะไรเปล่าหาดใหญ่อ่ะเออ
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
แต่ก็น่าจะ
เยอะเยอะผมว่าคนเยอะหาดใหญ่คนผมว่าคนเยอะ
แต่ผมคิดว่าครั้งนี้ผมไม่ได้ไปหาดใหญ่เขาไงผมคิดว่าคนน่าจะเยอะตอนนี้ไม่รู้ว่าลงทะเบียนอะไรพี่พี่ต๊อบมายังอ่ะพี่ต๊อบจะรู้ว่าคนมาเท่าไหร่ตอนนี้แต่มาหน้างานได้อีกแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะดีแล้วก็เราจะขึ้นเครื่องประมาณสิบโมงประมาณนั้นก็ทุกคนเจอกันที่หาดใหญ่คลิปมันรันลงไปแล้วแต่วันนี้ก็ถ่ายเบื้องหลังให้ดูนะว่าเราจะไปไง โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงหาดใหญ่เรียบร้อยแล้วครับหาดใหญ่เป็นถิ่นอะไรพี่บอย
ลิงมีหอย
หอยใหญ่ ไม่ไอ้คำขวัญคำขวัญ
เงาะใหญ่ไหอร่อย
เออเงาะ
อะไรพี่ครับ
เงาะใหญ่
เงาะใหญ่ไหอร่อย
ไม่ใช่
อันนั้นสุราษฎร์เปล่าเงาะใหญ่ไหอร่อยอ่ะอันนั้นสุราษฎร์
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าหาดใหญ่มันคืออะไร
แต่ หาดใหญ่ก็ต้องมากินไก่ไก่ทอด
ไอ้ไก่ทอดนะ
ไก่ยัดไส้
ไอบอลถึงหาดใหญ่ยัง
ผมเคยกินแล้วไก่ทอดอ่ะ
เคยกินแล้วกินแล้วไก่ทอดอ่ะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็น่าจะไปกินข้าวก่อนใช่ไหมหรือไปโรงแรมก่อน
คำขวัญหาดใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวเข้าโรงแรมก่อน
เข้าโรงแรมก่อนอะไรบอล
ขวัญหาดใหญ่ชุมทางปากใต้หลากหลายเศรษฐกิจชีวิตอุดมลื่นลมธรรมชาติ
ทางปักใต้หลากหลายเศรษฐกิจชีวิตอุดมลื่นลมธรรมชาติ
อ่า อ่า อ่า
ชายหาดแหลมโพ
อ่า
ส้มโอสีชมพู
อ่า
คู่ครองอู่ตะเภา
อ่า
ขุนเขาโตนงาช้าง
มัน
อ่า
ไม่ยาวจังวะ
ยาวจังวะ
โคตรยาวเลย
กูว่าคำขวัญแม่งยาวที่สุดในประเทศแล้วมั้งอะไรจังหวัดเนี้ย
เอานี้ดีกว่าสงขลาดีกว่านิดเดียวเองนกน้ำเพลินตาครับสมิลาเพลินใจ
ยาว
อ่ะจบแล้วไอบอล
น้ำเพลินตา
ไอบอลมึงอ่านผิดแล้ว
สมิลาโดนใจเพลินใจ
อันนี้ของหาดใหญ่ไง
นกน้ำเพลินใจ
ลงน้ำเพลินตา
เพลินเอาเพลินตาเปลี่ยนให้เขาไงเพลินใจโอเคครับพี่ไปไปโรงแรมก่อน
โรงแรมนี่ต้องขอขอบคุณพี่ไก่
อ่า
ยะลาที่
อ่า
อนุเคราะห์ให้นะฮะเขาสปอนเซอร์ให้สำหรับทั้งทีมเลย
เขาตามเขา
โอ้โคตรดี
เดี๋ยวเราจะ
ตามจากยะลาตามมาดูเรา
ใช่ใช่เขาก็จะมาบอกเพื่อนเขาที่เป็นเจ้าของโรงแรมที่นี่แล้วก็ทำการสปอน
ว่า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เซอร์ให้กับทีม
เก็บเก็บไปพวกนี้หน่อยนะโรงแรมที่แล้วแม่งมุ่นเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูโรงแรมกันครับแล้วก็น่าจะไปกินข้าวต่อแล้วก็น่าจะดูสถานที่ที่เราจะทัวร์วันนี้เพราะว่าเราต้องเช็คสถานที่เพราะว่าแฟนคลับน่าจะมาเยอะอยู่ครับค่ำคืนนี้อะไรเนี่ยพี่บอยดูดิพี่บอยดูดูแต่ละนี่
เฮ้ย
พี่บอยดูแต่ละน่ะโอ้โหเรานี่นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมแล้วก็ไม่รู้อะไรต่อก็อย่าถ่ายดูครับ นี่ครับมาถึงโรงแรมแล้ว ผู้โรงแรมนี้น่าจะ แปดดาวอ่ะพี่ชาร์ปมีฟิตเนสเล่นไหมเนี่ยพี่ชาร์ปมีฟิตเนสเล่นไหมเนี่ย
เล่นดิโอ้โหช่วงนี้ขาดเหล็กไม่ได้เลย
เล่นนะ ล่ะ
ขาดเหล็กเหมือนขาดเธออะ
ก็ตอนนี้เหล็กอยู่ที่ขาแล้วเอาที่แขนสักท่อนไหมล่ะ
อันนั้นที่ขาไทเทเนียมว่ะไม่ใช่เหล็กว่ะ
อ๋อ อ๋อนะอยากเอาอีกสักท่อนไหมที่ขาที่แขน
ที่หน้ามึงไหมล่ะ
มีแล้วที่หน้าผมอ่ะ
เออ
มี
เหล็กเหรอ
มันเล่นไม่ได้
เจอพี่ไก่แล้วเจอพี่ไก่แล้ว
มึงโอ้เพียงจะเล่นมงมาเล่นนี่ เจอคนใหญ่ก่อนไปเจอคนใหญ่ก่อน
ไก่สวัสดีครับ
เพียวมึงเล่นอะไรเนี่ยนี่ครับ เกมเฟส
เฮ้ย
เอาไม่ใช่เอาเปลี่ยนให้ใหม่เอา
โอ้นะโค้ชนายเปลี่ยนคน
ไม่ใช่ผมไม่ได้นั้นมีลูกมีเมียแล้วใครก็ทำกันบ้าเปล่า
เดี๋ยวพาไปเจอพี่ไก่ครับนี่ครับพี่ไก่
อ่า นี่ครับขี้ไม่ออกบอกพี่ไก่ครับวันนี้
มาลงใต้ทีไรต้องมาหาพี่ไก่
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไก่สวัสดีครับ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 ได้ครับได้ครับได้ครับนี่โรงแรมโคตรดีพี่บอย
นี่
โรงแรมนี้จัด
เฮ้ย นี่เราอยู่อยู่ใกล้กับสนามบินแค่ห้านาที
ดีจัด สนามบินเลย อุ้ยใกล้จริงใครที่มานอนรอขึ้นสนามรอขึ้นเครื่องบินมานอนที่นี่ได้เลย
ชื่อโรงแรมอะไรนะฮะ
ดีจริงดีจริงดีจริง
นัชนาฮิลอยู่ใกล้กับสนามบินแค่ห้านาทีเท่านั้นเอง
นัชนานิว อ่า โรงแรมดีด้วยเป็นส่วนตัวดีจัด
อ่าอันนี้เขาเรียกสไตล์โรงแรม
ไม่เป็นมันมีเหมือนไทยนะมันเหมือนต่างชาติไหม
เขาเรียกว่าสไตล์ modern
หมด
ผสมคลาสสิก
เออพี่เขามองหน้าพี่ผมอธิบายถูกหมดไหมเนี่ย
ใช่ไหมฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คนมาเลเซีย
มาเลเซีย
คุยหน่อยคุยหน่อยคุยกับเขาหน่อย
ไปกินข้าวกัน
นะครับ
มัดดาตัง
มึงด่าเขา สวัสดีใช่ไหมสวัสดีใช่ไหม
เขาพูดตลกมากเลย
อ๋อ
Welcome welcome
พูดไทยพูดไทยไทย พูดไทยได้นิดหน่อย
พูดได้นิดหน่อย
เหมือนพี่เนทอะเหมือน
ภาษามาเลยไม่ได้เลย
ได้ ไม่เล่นมุกแล้วไม่เล่นมุกแล้วหักมุกแล้ว ป้าอย่าเราเอาของมาเก็บเราอย่าไปกินข้าวกัน
เข้าไปดู
เดี๋ยวไปเข้าดูห้องไป
ไปไปไป
โอ้สามท่านเลยใช่ไหม นี่ครับทุกคนผมขอใส่รองเท้าเข้ามาก่อนนะ นี่ครับทุกคนโอ้ นี่เราได้เลยนะหนึ่งพัน
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ตีไปคนละห้าร้อย
นี่คือถูก
อันนี้นายบอลบอย
ได้
ได้พี่เนทนอนคนเดียวไปพี่เนทช่วงนี้เขาโสดเขาก็ต้องนอนคนเดียวไปก่อน
ไม่ห้องเนี้ยเราอยู่ได้แค่สอง
ทำไมอะไร
เดี๋ยวบอลมันจะมีวงมีแฟนขับเขามาหา
ไม่ได้
บอลเหรอ
บอยบอลนาย
อันเนี้ยบอล
ไม่ได้
อันเนี้ยบอย
บอยบอลนายเกิดมึงเอามานอนตรงกลาง
ใช่บอยบอยเนี่ยบอล บอลคนเดียว บอยบอย
นายไปห้องอื่น
ไม่ได้เราต้องอยู่ด้วยกันดิ
อยู่ดีๆโดน
อยู่ดีอยู่ดีโดนไล่อยู่ดีผมโดนไล่เฉยนี่ครับ
มาอยู่บ้านพี่ไก่
พี่ไก่ก็พามาไหว้พระเอาเลิกเอาชัยกันเลย สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับไหว้พระกันเลย
เป็นเจ้าว่าดีมากพากิน
ไม่ไม่ใช่พี่ไก่บอกว่าก่อนมึงจะเข้าบ้านกูมึงมาจิตใจสะอาดก่อน จิตใจสะอาดก่อน
ทำจิตใจให้สะอาดก่อน
ฮะทำไม
ทำจิตใจให้สะอาดก่อนอย่าให้ของดี เปิดไฟด้วย ของดีของดีนี่นี่มาจากอินเดียที่ไปอินเดียมาแล้วก็เอาที่ปรินิพพานที่ตรัสรู้ได้มา
อ๋อตรงต้นไม้
อ่าแล้วใบโพด้วยเนี่ย
มา
ก่อน
จิตใจสะอาด
โอเค
หลวงปู่ทวดนั่ง
ทุกคนพนมมือ
เรื่องเดี๋ยวยังไม่จุดธูปไม่จุดเลย
จุดนี้พอ
เขาจุดทุกคนน่ะ
ผมทุกคนสองคนพอครับ
สองคนพอ
นาโม
เอาดีเอาดีเอาดีเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากบ้านนะ ในใจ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 
เอาจัดมาสักหนึ่งผลงาน
โอเค อันนี้แม่พี่ทางนี้ อันนี้มันแม่พี่ด้วย
ด้าน
ดอกเดียวพอให้ดังเลยนะให้ดังดังแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง เฮงรวยรวยปังปังอ่านี่ของดี
นี่ของดีของดีของดีจากจากไอ
จากอินเดียเลย
อินเดีย
สังเวสังเวอินเดีย
ครับผมอันนี้มันไอสรรพคุณ
โอ้สรรพคุณนี่ทุกอย่างเลยพระพุทธเจ้าอ่ะตัวแทนพระพุทธเจ้าเลย
ครับ
มันมีใบโพแล้วก็ที่
อันนี้ห้อยคอถูกไหม
ได้เหมือนกัน
หรือว่าติดกระเป๋า
ได้ติดกระเป๋าก็ได้
ครับ
มันเป็นที่ มามากินข้าว
ไปเราไปกินข้าวกันดีกว่าทุกคน
กินข้าวกินข้าวไป
มา มาถึงหาดใหญ่ โอ้คนน่ากิน นี่ทุกคน
นี่นี่ขนมนั้นรู้จักไหม
อ่า
ผมชอบอันนี้
บวยบวย
เนี่ยบวยเนี่ย
อันนี้อันนี้
อันนี้นมอะไรนมโกนมโกนมอะไรครับ
นมโดนมโด
นมอะไรครับ
ดูครับ
ดูนมดู
ห้ามกินได้แค่ดู
เออนมดูนมดู
ได้แต่ดู
ครับเป็นไงผักเหลืองอร่อยไหม
อร่อยมากอร่อยมากเหมือนกินที่ร้านเลย
นี่อันนี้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 
เสียดายพี่เน้นไม่มาเนาะ
โอ้ ติดภารกิจ
ไปขอสาวเหรอ
เออนะนะบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย
พี่เนทพี่เนทไม่มาพี่เนทไปขอสาวแน่เลย
ไม่เขาต้องไปแข่งไตรกีฬา
อ๋อ
แล้วเขาต้องไปปั่นจักรยานเขามีนัดปั่นจักรยานครับแต่ที่จริงอ่ะปั่นจักรยานอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือดูสาว
ดูสาวเนี่ย
ใช่ครับนี่เห็นไหมขนาดพี่ไก่ยังรู้เลย
คนโสดคนโสดคนโสดธรรมดา
โอเคครับขนมแปลกครับ
ขนมดู
ขนมดู
ห้ามกิน
อืม
ดูอย่างเดียว
ไม่มีกลิ่น
เขาให้ดูมึงจะดมทำไมล่ะ
ดมก่อน
ขนมดูไม่ขนมดม
ไม่ขนมดม
เออ
เออ
ปกติเขาไม่ต้อง
มันขนมมะพร้าว
เขาคืนเลยเขาห้ามเคี้ยว
แล้วให้ออกจมูกแล้วให้ออกจมูกด้วย
มีตัวอย่าง
ไหน
มีตัวอย่าง
บอล
พี่เพียวบอกให้บอก
กินอะไรดีกว่า
มันคือมันไหมเหมือนมันไหม
มันมันเป็นมะพร้าว
มะพร้าว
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 อืม
เหมือนมะพร้าว
ผมได้กินรังนกด้วยวันนี้บอก
นี่รังนกทำเองครับ
แบบ
เลย
เต็มเต็มถ้วย
แกะเอง
แกะ
เลี้ยงเองนกเลี้ยงเอง
เออไม่ใช่ปลูกเอง
เองแกะเอง
ทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
ของของดีนะคุณเนี่ยเต็มจานเนี้ยผมไม่รู้กี่บาทแต่ในเซเว่นน่ะแค่เนี้ยสามสี่ร้อยแล้ว
คือเอาขวดแค่เนี้ย
อันนี้ของสดไง
ขวดละร้อยใช่ไหม
อืม
แต่ถามว่ากินไปอ่ะมีรังนกเท่าไหร่
อืม
นิดเดียว
นะ
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ถ้าเทียบนะก็ได้แบบ
แบบว่า
สิบขวด
อืมอร่อยด้วย
อันนี้เยอะอ่ะ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วน่าจะไปเซ็นทรัลต่อขอบคุณมากพี่ไก่นี่ครับวันนี้มาฝากท้องกับพี่ไก่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับถ้าทีมงานเรามาใต้มาหาดใหญ่มาสงขลามายะลาเนี่ย
พี่ไก่ดูแลหมด
พี่ไก่ดูแลหมดเลย
ต่อไปคลิปที่ภาคใต้นะแปลกๆกับพี่ไก่เนี่ยหาให้
ใช่ คือตอนนี้ในทีมงานเนี่ยโสดกันหลายคน
อ่า
หาเมียให้ทีมงาน
ก็พิตตี้สิบคนแปลกไหม
ใครนะ
พิตตี้สิบคนอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไก่บอกน้อยไปน้อยไป
น้อยไปอิสลามนั้นได้สี่นะ
เออสลามเมียสินะ
อิสลามไหมล่ะ
ขีบไหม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 
ขีบนิด
ขีบไหมอ่ะขีบนิดหน่อย
เดียวนิดเดียวแต่มีเมียได้สี่คนมันก็
ขีบมาก็วัดอ่ะ
น่าเสี่ยงนะ
มันมียาชาแล้วเดี๋ยวนี้มันฉีดยาชาเข้าไปมันขีบปุ๊บเรียบร้อย
เรียบร้อยไม่เจ็บ
ใช่วัดได้พี่บอยโสดด้วย
ใครเล่าที่เพิ่งไปขีบมานะโอ้เอาเบิร์ดเล่าบอกว่าโคตรเจ็บ
ไหมถังเหล้า
เออแล้วถังเออ
ไปดูในคลิปไปดูในคลิปอันนั้นไอ้ถังมันมันขีบแบบชาวบ้าน
อ๋อ
ไอ้ถังมันดึงมา
ไม่
หมอ
ใช่แต่อันนี้ถ้าเกิดเรามีหมอ
คลินิกเข้าคลินิก
ไม่แต่ก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะไปศาสนาเขาเราขีบก่อนเลยแล้วพอถามขีบแล้วขีบแล้วจ้า
เออ
ถูกไหมล่ะ
ถูก
ไม่ต้องขังด้วยขีบแล้วจ้าเออ
นี่มันจริงจังนะเนี่ย
ไม่ผมอธิบายพี่ไว้ฟัง
นี่ยังไม่มีเมียกันเลย
ผมมีผมมีลูกสอง
มีมีลูกสองครับ
ได้ยังได้อีกสามถ้าเข้าอิสลาม
โอ้ไม่เอาแล้ว
คือตรงนี้ที่นั่งอยู่นี่คือโสดหมดเลยฮะแต่นี่มีมีแล้ว
มีแฟนแล้วพี่มีแฟนแล้ว มาบ้านหลังนี้พี่ไก่ครั้งที่แล้วให้เขาเรียกว่า
บ้านครับรีสอร์ท
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะจี้อะไรนะ
อ๋อ
มูจีนมูจีนผมบอกว่าโชคลาภเข้าอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้โชคลาภเข้าจริงคือคนอยู่ใกล้ตัวผมจะรู้พี่ช้าก็มีพี่ช้าก็ได้พี่ช้าใส่อยู่
ใช่ใช่
พี่ช้าใส่อยู่นี่อันนี้มูจีนแล้วไม่อยากบอกไม่อยากไม่อยาก
ไม่อยากบอกดีกว่า
ไม่อยากบอกแต่ว่า มันมี
โชคลาภเข้าจริง
โชคลาภเขาจริงนี่
เข้าจริง
พี่ไก่ก็ถูก
นี่นี่พี่ไก่ก็ใส่พี่ไก่
อ่ะนั่นพี่ไก่
พี่ไก่อย่าพุ้ย
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
ใส่แล้วถูกดีใส่แล้วมัน
ใช่ใช่ใช่
เออพี่ไก่ปกติไม่เคยใส่
แต่ต้องทำความดีด้วยนะเออใส่
อ่าแต่ต้องทำคนใช่ใช่
เอามามา
ต้องทำความดีด้วย
อู้ดูดูนี่นี่นี่คนนี้ดูของพี่อ่ะคือพี่ไก่บอกว่ามีทั้งโชคลาภมีทั้งคนรักมีทั้งอะไรหลายๆอย่างแต่พี่บอยเรียกคนรัก
อ่า คน
ครั้งที่แล้วพี่บอยเรียกคนรักถูกไหม
ใช่
พี่บอยเรียกความรัก
เกี่ยวไม่ได้
พี่บอยเกี่ยวเรื่องความรัก
กูเลือกความรักตอนไหนกูเลือกเงินก่อนเดี๋ยวความรักก็ตามมา
ครั้งที่แล้วพี่เรียกความรักจริงพี่เนทเรียกความรักผมจำได้ผมก็พี่ชับเรียกไอ้โชคลางใช่
งั้นไม่ต้องแล้วขอขอเปลี่ยน
แล้วผมก็ใส่ เปลี่ยนเป็นอะไร
เปลี่ยนเงินก่อน
นี่ครับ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 
อ่าให้สักเปิดดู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 อ่ะมา
ไปดูไปดูได้นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
นี่
ใส่ให้
เขาจะมีใบ cer มาให้ด้วยแบบนี้คือผ่านการมูมาแล้ว
นี่ใบ cer มาด้วย นี่ครับ
ไหน
เรียบร้อย
เกิดใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้หน้าตรงนี้ทิ้งเพจไว้เลยมูจินเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้เกิดใครสนใจที่แบบว่าเชื่อในเรื่องโชคลาภเชื่อในเรื่อง
เอาออกมาเอามาวาง ก็
ใช่ใช่
เอามาวาง
คือเรื่องสายมูเนี่ยเราเราเราบอกกันไม่ได้เพราะว่า คนที่เขาทำสำเร็จแล้ว
อ่าใส่ให้
มีเยอะแยะ
ใส่จุไหมเพราะเราสั่งสั่งกันใหญ่ไง
ใช่ครับ นี่ครับ นี่ครับได้ได้ผมใส่ได้ผมชอบแบบนี้
เออเออเอามาเอามา
นี่ทุกคน ผมใส่แล้ว
ไหนเราใส่
เขาใส่กันเนี่ยมือมันใหญ่อะใส่ไม่
เนี่ย
เนี่ย
ได้อะ
พี่บอย
สวยจัด
พี่บอยเอา
ของของพี่บอยต้องรอรออันใหม่กับพี่นาย
รอ ติด เอ่อพี่นายใช่ไหม
แม่
ไม่เป็นไรพี่
ครับ
เพียวเพียว
พี่เพียว
พี่เพียวใส่ยัง
นี่ทุกคน
พี่
บอล
พี่บอลใส่ยัง
ไอ้พวกมือเล็กๆก็ใส่ได้ไปก่อนแต่ของพี่ต้องใส่สั่งไซส์พิเศษ
เอาผมไม่ก็ผมใส่ดิ พี่เขาเรียกว่าคนบาป
สั่งไว้แล้ว
ไซส์พิเศษ
คนบาป คนปกติเขาใส่ได้หมด
มา สั่งมาแล้วสั่งมาแล้ว
เขาเรียกว่าบุญมีแต่กำบังกูอยู่ตอนนี้
นี่นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเพจเอาไว้ให้เกิดใครสนใจนะนี่มีใบ
แบบนี้
cer มีครบทุกอย่างมีกล่องแต่ขอบคุณครับขอบคุณครับเรียบร้อยพี่บอยพี่ไก่เดินมาส่งงูน
สุดยอด
เยี่ยม
คือพี่ไก่จริงๆเขาเป็นคนใหญ่คนโตแบบเป็นนักการเมืองเป็นอะไรเนี่ยนะ
ใหญ่จัด ใหญ่จัดไม่ใช่ไหมเป็นนักการเมืองด้วยน่าจะอดีตน่าจะเป็นนักการเมืองแต่ตอนนี้แกก็มาแบบดูแลดูแลแบบชุมชนดูแลอะไรแต่แกดีจัดอะพอทัวร์เขาทัวร์
เออ สส ฮะ
สส
อ่าใช่ใช่ครับ
สส แกก็ดีจัดอะ
ใช่แกดูแลโคตรดี
ใช่ใช่
กับข้าวโคตรอร่อยแต่ไม่มีของหวานแบบ
ใช่ ก็กำลังนกไง
อ๋อเออไม่ไม่กูเห็นไอติมตรงนู้นไง
โอ้ไปไป เดี๋ยวพี่พี่ไก่ก็วิ่งออกมายิงปั้งเลยเลยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วอิ่มไหมทุกคนอิ่มไหม
อิ่มคร
อิ่มัอิ่มอิ่ม
บ
อิ่มจัดอะอิ่มเลยอะก็เดี๋ยวไปไปดูสถานที่ทัวร์กันน่าจะสิบห้าที
นี่เขาเรียกว่าแดกฟรีมีเกียรติ
มีเกียรติด้วยกินกินของแพงด้วยไม่เป็นไรแต่เรารู้จักคนใหญ่ไว้คนโตไว้ดีครับทำตัวให้เขาน่าน่าให้เขารัก
เออ
น่ารักเด็กเขาเอ็นดูผู้ใหญ่ก็เอ็นดูทำตัวดี
ดีที่สุดใช่ แล้วเราก็ค่อยเอาเอาความน่ารักของเราไปให้เด็กดูแล
นั่นแหละ
ใช่ไหมครับหมาแก่หมาแก่
หนาไม่นะหมาบ้าแล้ว
มาบ้านมาบ้านเอ้ยเดี๋ยวนี้หมาแก่เขาไม่ค่อยโพสเลยไม่ค่อยเด้งเดี๋ยวผมบล็อกไม่รู้
ไม่ค่อยเด้งแล้ว
ไม่ค่อยโพสไม่ค่อยโพส
ไม่ค่อยโพสแล้วแต่ก่อนจะโพสแบบหมาแก่เลยนะ
ไม่ค่อยโพส
เออ
หมาแก่ตัวนี้อยากมีอะไรโอ้
ช่วงนี้โพสแต่งานครับตัดแต่งาน
นะแต่งาน
มีหมาแก่เป็นของตัวเองหรือยัง
งานเข้างานเข้า
เออ
นายหมาแก่เริ่มต้องหาเงินบ้างแล้ว
ใช่ หมาแก่หมาแก่เริ่ม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซ็นทรัลครับตอนนี้เราลงรถครับเพราะว่ารถติดมากหน้าเซ็นทรัลรถติดมากมันเป็นวันเสาร์ด้วยคนเลยเยอะครับทุกคนตอนนี้เราจะเดินข้ามสะพานไปนะดูรถติดดิทุกคนฝั่งนู้นอ่ะ นี่ทุกคนรถยังติดอะฝั่งนู้นอ่ะอยู่เทิงเข้าเซ็นทรัล นี่ครับ เฮ้ยติดเยอะจริง
คนมาต้อนรับเราแล้วสวัสดีครับ
คนมาต้อนรับเราไหมเขามาดูอีกคนหนึ่ง
ดูคันแลน
เขามาดูคาเลนนี่เขามาดูสองคนนี้ เขามาดูสองคนนี้
จองคันแลน
พี่อะมั่วแล้ว
ไม่ตกใจ
ใช่เชี่ยคนดูเยอะจัดนี่เราจะไปเข้างานกันนะทุกคนที่เราต้องอยู่กันวันนี้ เราดูว่าจะเป็นไง ของเซ็นทรัลห้องโคตรดีอ่ะ ดีจัดอ่ะของเซ็นทรัลนะทุกคนนี่ไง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 เขายังไม่เข้าเขายังไม่เข้าทางเข้าทางเข้าทางออกแต่ยังไม่ไปติดเพราะยังไม่ถึงเวลาอันนี้ฮอนี้ เราดูได้ไหมพี่ดูฮอทุกคนดูฮอเชี่ยไอ้เชี่ยอันนี้อันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ เชี่ยแม่งโหดอันนี้เยอะกว่าเก่า เก้าอี้เยอะกว่าเก่าพันห้าพันห้าทุกคน พันห้า พันห้าเยอะจริง พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเยอะจัด ยก เฮ้ยพี่บอยไปดูมาสแน็คกันไหมอ๋ออันนี้อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นเส้นทางที่เรามาเจอแฟนคลับเฮ้ยตรงนี้เจอแฟนคลับทุกคน พี่ต๊อบโอเคไหมเดี๋ยวอะไรไหมไปช่วย ได้ได้อย่าไปช่วยตรงนี้ก็เจอแฟนคลับทุกคนตรงนี้เจอแฟนคลับเรามาแจกเสื้อแถวนี้ได้เราวิ่งแจกเสื้อแถวนี้ได้เฮ้ยดีว่ะดีจัดว่ะตรงนี้โอ้นี่สุดยอดสวยจริงเซ็นทรัลจัดโคตรโหดอะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าคนมันจะมาเยอะแค่ไหนในวันนี้นะแต่ผมต้องไปช่วยบูธไมสแน็คก่อนตอนนี้บูธไมสแน็คทำให้งานนี้เกิดทุกคนเพราะแบบมีค่าแบบว่าออกค่าเดินทางค่าใช้จ่ายมาเพราะว่าเราก็ต้องมาเจอแฟนคลับเพราะแฟนคลับเป็นสิ่งที่ทำให้เรามาถึงทุกวันนี้เราก็ต้องมาเจอมาให้ความใกล้ชิดให้ความสนิทสนมประมาณนั้นไม่รู้จะพูดไงนี่บูธไมสแน็คคนบูธไมสแน็คโคตรเท่ ผมรสชาติใหม่เลยนะ ผมรสชาติใหม่เลยครับนี่ครับโนริสาหร่ายไอเพียวนี่คือบาร์บีคิวพี่บอยนี่คือมี sour cream cheese กับเกี๊ยวทะเลบอลคือ sour cream cheese พี่ชาบคือซีซอสพี่เนสซีซอสกับไอบาร์บีคิวนี่ครับพี่ต๊อบมาเตรียมงานครับ มีอะไรอีกไหมพี่ต้องเตรียม
ก็มีเดี๋ยวขนมพวกนี้เดี๋ยวรอเขามาแต่อันนี้เป็นของ
แล้วเราก็จัด
prop ที่จะกิจกรรมบนเวที
อ่าได้ได้เดี๋ยวเราเพราะน้องยังไม่มาใช่ไหมหรือว่าไง
น้องน้องกำลังไปซื้อน้ำกันอยู่
โอเคได้เดี๋ยวผมเอาพรุ่งนี้ไปฝั่งนู้นดีกว่า
ได้
ได้ครับใส่รถเข็นเอาเอาลังดีกว่าเพราะลังมันหนัก ได้เดี๋ยวผมยกเองพี่ต๊อบมา เอ้ยเอาเอาลังนู้นก่อนไหมเอาลังนู้นก่อนก็ได้
ชุดแจก
เอาลังนู้นก่อนพี่ต๊อบผมขอเลื่อนของไปที่นู้นก่อนพี่ต๊อบผมมาอีกเอาเสื้อไปด้วยเสื้อไปด้วย เสื้อแจกไปด้วยเอาอีกสักสองลังพี่ต๊อบ นั่นแหละโอเคขอบคุณครับใครที่มางานนี้ก็สามารถสามารถซื้อไมค์สแน็คได้เข้ามาซื้อง่ายๆครับทุกคนก็ มาต่ออันนี้ครับมาต่อแถวซื้อได้เลยเราก็จะ ขนของไปก่อนแต่ว่าผม ชอบมากคือเก้าอี้พันห้า งานที่แล้วเก้าอี้ น่าจะแปดร้อยมั้งเจ็ดร้อยแปดร้อยหรือเก้าร้อยนี่แหละแต่คนเยอะมากกว่าเก้าอี้พี่ต๊อบครับวันนี้เรามีอะไรที่มาขายกันให้แฟนคลับบ้างครับ
ครับ นี่เลยมาตรงนี้เลยครับ
มาตรงนี้นะโอเค
นี่เสื้อสวยๆแบบนี้เลยที่พี่เนทชอบใส่ใช่นะครับแล้วก็หมวกทั้งหมดสามสีเลย
เสื้อของ My Snack อ่านี่ครับ หมวกหมวกมีสามสีครับ
ใครที่อยากได้ขนม
อ่า
อ่ารสโนริสาหร่ายที่นี่มีขายด้วย
อ่า ใช่มีมีครบทุกรสเลย
อือฮึ ใช่ครบทุกรสเลย
สี่รสโอเคก็
แล้วก็มีชุดมีเสื้อมีอะไรโปสเตอร์ด้วยใครมาวันนี้
ที่ที่ ที่ถ่ายรูปอ่ะโปสเตอร์หนุ่มโปสเตอร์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 ดูด้วยดูด้วยใครที่แฟนคลับที่
อืมอยากดูไหม
จะลงทะเบียนไปจุดจุดแบบว่าอีกหลายหลายที่นะที่เราจะไปนะนี่เราก็จะมีโปสเตอร์แบบนี้นะครับ
แจกให้เลยใครซื้อได้ได้หมด
ใครซื้อเราก็จะได้ได้ทุกชุดใช่ไหม
ใช่
โอเคครับทุกคนก็ลองเข้ามานี่ครับมีเก้าอี้ให้แฟนคลับแล้วก็มีระหว่างนั่งดูเราก็มีขนมให้กินด้วยครับโอเคก็เจอกันเดี๋ยวยังเยอะเลยผมขึ้นให้ดูว่าเหลือจังหวัดไหนบ้างก็ไปเจอกันได้เลยครับตอนนี้ครับตอนนี้ครับประตูเปิดแล้วนะโอ้ยแป๊บเดียว เปิดแบบไม่ถึงมาถึงนาทีทุกคนดูคนวิ่งเข้ามาคนวิ่งมาเต็มเลย เปิดไม่ถึงนาทีนะคน เปิดไม่ถึงนาทีนะคนวิ่งมาเต็มเลยเปิดแป๊บเดียวทุกคนแบบวิ่งมาเต็มเลยอันนี้แค่ผ่านไปแป๊บเดียวเพิ่งเปิดตะกี้นี่นะสิบสี่เพิ่งเปิดหนึ่งนาทีแต่ว่า ใช่โคตรแบบมาเป็นร้อยสองร้อยแล้วมั้ง มาโคตรเยอะทุกคนรอดูว่าถึงเวลาที่พวกเราออกไปแล้วคนจะเยอะแค่ไหน เราดูเลยครับนี่ครับนี่ครับช็อกโกแลตปั่นครับนี่ครับนี่คือทีมงานไปซื้อของมาให้ครับคนเยอะไหม
เยอะมาก
คนเยอะแล้วเยอะมากเลย สั่งไหมสั่งไหมคุณได้สั่งไหม
ไม่ได้ถามพี่เลยสักคำว่าพี่ทักกินกาแฟ
ผมถามครับ
ถามว่า
ผมมีพยานผมยกมือถามว่าทุกคนต้องการอะไรไหม
ตอนไหน
ได้ยินแค่ลูกอมครับลูกอมครับ
แม่ก็ถามเขาว่าพี่ชอบอะไรก็บอกว่าพี่ชอบไม่เอาครับพี่
จบ
ตอนไหนไม่ได้ถามพี่เลย
พยานสองหนึ่งนี่พี่เนทได้กิน
ถ้าบูสอยากมาเป็นสปอนเซอร์ MyMateNate อันนี้ร้านนี้ผมชอบจริง
อ่าอ่าได้
ช่วงนี้ตอนที่ปั่นจักรยานทุกเช้าที่สุวรรณภูมิผมกิน
อยู่สุวรรณภูมิมี
ใช่
แฟนกูเบอร์
ใช่ผมชอบมาก
ได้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 ตอนนี้ครับเราจะขึ้นเวทีแล้วครับเดี๋ยวเวลาอีกหกนาทีครับต้องขึ้นเวทีแล้วเดี๋ยวเราดูบรรยากาศดูว่าจะเป็นยังไงครับตอนนี้ครับตอนนี้ออกไปดูคนนะคนก็เยอะนะทุกคนแต่เบอร์ว่ะ เออนี่นี่กล้องนี้กล้องนี้กล้อง ตอนนี้คนก็เยอะอยู่ทุกคนมาเข้ามา
พร้อม
ดึงให้สุดนาย
นับด้วยนะ เนี่ยทุกคน
นี่พวกพี่ฝึกกันมาดีไม่เจ็บพวกพี่ฝึกกันมาดีไม่เจ็บ
เงียบแล้วฟังเสียง
พร้อมไหม
ระวังไปคนปาก
จับแน่นๆนะจับแน่นๆนะ
เล่นเล่น ไหมเล่น
หนึ่งเริ่มเบาๆเบาๆเบาๆ
มีกี่อันมีกี่อัน
เอากินมากินมา
เฮ้ยแสดงว่ามันคุณเขียวเหมือนกันดังแล้วดังแล้ว
เขาได้ก่อนแต้มนี้เขาได้ไป อยากตีใครครับ อยากตีใครเลือก
คุณโดน
อะไร
คุณโยนของของพี่ชาร์ปโยน
อะไร
ของพี่ชาร์ปโยน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ตีเลยตีเลยผมไม่ตีผมตีเลยก้มลงมาก้มลงมาเดินมาต้นด้วย อ่าโอเค หนึ่งสองสามครับ อ้าวเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งวางลง
โอเคครับตอนนี้ก็ เป็นการแสดงบนเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างพี่บอยแฟนคลับเยอะจัด
โอ้โห
แต่
ใหญ่โหดมาก
ผู้ชายนะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมผู้ชาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
แล้วคนผู้ใหญ่ด้วยนะคนโตด้วยนะ
ใช่ ไม่เด็กเล็กแบบเด็กไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าใช่
มีอะไรให้โชว์ดู
เอาแล้วเอาแล้วมายากลมา มายากลมา
ไม่ต้องอยู่ใกล้คนอื่นนะ
มาแล้วโชว์พี่บอยไป เอาอีเตะกันแล้วเออเล่นกันสองคนแล้วเออ
รีบกินก่อน
เออ
ไม่ไม่ไม่
เอาเอา เออปั้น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 
โนไม่ได้แล้ว
โอ้ ไม่วันนี้เขาแสดงโชว์เนี่ยประมาณสิบรอบ
ถ้าเมื่อกี้มีเสียงออกมามี
ใช่
ขี้ออกมา
ขี้เนี่ยคือพยายามแล้วกี้นี่กี้เขาพยายามแบบว่าพยายามแบบปุ๊บขี้มาเนี่ย
ขอบคุณมากเลยชาวหาดใหญ่และสุราษฎร์ด้วยจากอาทิตย์ที่แล้วและทุกคนที่จะเจอเราตลอดสนุกมัน
สนุกแน่มีของแจกใครแค่มาหน้างานมีสิทธิ์ได้รับเสื้อเลย
วันนี้เราแจกเกือบแปดร้อยเสื้อ
ใช่
เสื้อแปดร้อยตัว
เมื่อเปิดได้เก็บทุกคนอ่ะโอเคมาทุกคนก็ประมาณนี้เสร็จแล้วก็อยากรู้ว่าเราจะไปกินข้าวที่ไหนกันต่อแล้วก็ นี่นะครับทัวร์สนุกมากเจอแฟนคลับทุกคนเลยคลอด โอ้ตบโอ้ตบเลคอร์ดเพื่อมันตบเลยอ่ะเพียวมันสุดยอดจริงๆเพียวมันตบหัวบอส ตอนนี้ครับเรามาถึงร้านชาบูตรงๆมากินชาบูครับทางนู้นเฮ้ยเฮียทีมดาราว่ะเฮียทีมทีมยูทูบเบอร์มาจากไหนเนี่ยอ๋อทำถ่ายทำถ่ายโอ้โทษทีโทษทีแบงค์ไหนโอ้ย เกมจะไปเรียกแบงค์ไงพี่ชับพี่ชับวัดหน่อยพี่ชับวัดหน่อยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่กินฟรี
พี่ชับกินฟรีเปล่าอันนี้กินฟรีไหมครับ ไม่ไม่ไม่
กินตีน
กินตีนกินตีน ไป ไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้ตอนนี้ครับก็มานั่งกับเราครับ
ตัวตึงเลย
ตัวตึงด้วยน่ากินอยู่นะทุกคนดูไอ้มอนนะกินไปเยอะแล้วแต่ผมเพิ่งถ่ายให้ดู เพราะว่าผมหิว อร่อย เฮ้ยขอกินต่อทุกคนถ่ายกันนี้ปูพอ ตอนนี้ครับ พวกเราทำงานกันเสร็จแล้วก็มานวดผ่อนคลายครับเป็นไงภูมิดีป่ะ
ดีพี่ครั้งแรกลอง test ระบบ
เกมดีป่ะ นี่ไอนั่งอยู่นี่ไอนั่งอยู่นี่ มันสั่นมันติ๊กติ๊กพี่บอยอยู่นั่นนะพี่บอยอยู่นั่นนะ ตอนแรกพี่บอยจะนวดไม่ได้เอาแบงกามูไปหยอดของเขาอะ แบงกามูไปหยอดของเขาเครื่องตี
ส่งให้พี่ด้วยนะ
ได้ครับได้ครับนี่ครับดู พี่ไก่มาส่งถึงที่เลยนี่ครับเดี๋ยวพี่ไก่บอกว่าจะจะเปิดรีสอร์ทปลายปีนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดสักราชให้
ได้ได้เปิดซิงให้
ไม่เปิดซิง เปิดเยอะมีกี่ห้องประมาณกี่ห้อง
ยี่สิบสี่ห้อง
อู้ยี่สิบสี่ห้อง
นิดเดียว
เอาเด็กมาไว้ยี่สิบสี่คนแล้วก็เปิดวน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 เลย โอเคก็ตอนนี้ก็นวดแล้วอย่ารอขึ้นเครื่องแล้วก็น่าจะกลับจากทัวร์นี้ครับ สนุกมากได้เจอแฟนคลับทุกคนนี่ครับพี่เขาเอาแป้งนี้แป้งอะไรครับ
แป้งโกลดี้ครับเป็นแป้งผสมรองพื้นทำให้หน้า glow ฉ่ำแล้วก็ เนียนเป็นธรรมชาติ
เนียนเป็นธรรมชาติดีเลยใช่ไหมตัวนี้แต่ผมขอดูหน่อยผู้ชายใช้ได้ไหมอ้าวผู้ชายใช้ได้แม่กล่องเดียวว่ะนี่ครับผู้ชายใช้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไปชิงไอ้ใช้นะ
ต้องให้เราใช้เพราะตอนนี้
ใช่ โอ้ดูหน้าตากแดด
พี่ก็ใช้อยู่พี่
น่ะโอ้ดู
พี่ก็ใช้นะ
นี่ครับพี่ไก่หน้าตา
แป้ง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 ของนะพี่ใช้ไอ้นี่
อ่าอันนี้สรรพคุณมันคืออะไรบ้าง
ทำให้ผิวแบบดูแบบ glow ดูใสแต่ว่ามันจะไม่หนักแล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วย
อ่า
พี่น่าจะชอบน่าจะชอบทาแทน cushion ได้ได้เลยค่ะทาแทน cushion แล้วระหว่างวันอ่ะมันจะแบบไม่หยาแล้วก็ไม่เยิ้มเลยไม่อุดตันด้วย
ไม่หยา ไม่ไม่หยาคือ
แบบไม่สังขยา
มันหน้าแบบไม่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 ลอย
ไม่ได้ไม่หยาไม่หยาถ้าปกติถ้า
เรื่องของผู้หญิง
อ่าถ้าเกิดแบบหน้าปุ๊บมันจะเป็นรอยรอยยาๆเดี๋ยวผมใช้ให้ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรผมมาใหม่
มาใหม่มาใหม่
เดี๋ยวผมมาใหม่
คนละสามแพ็คเลย
สามแพ็คได้เลยได้เลยพี่บอยจะกลับไปจองตั๋วกลับมาใหม่เลย
แล้วเจอกันใหม่ที่ทัวร์ครั้งหน้ารอดูเลยว่าจะเป็นที่ไหนขอบคุณที่ติดตามและรับชมสวัสดีครับ